มาเก็บไอ่โง่ครับ เดี๋ยวไปดู เอ๊ะ มาซ้ำกันน่ะ โอ้ขวางทุกนี่ว่ะ โอ้ ดุก มีปลาดุกปลาดุก
ปลาบู ปลาดุกกันตัว ปลาบูปลาดุกแหมสอง
หลายหลาย
ปลาขาวหนึ่งตัว ปลาบู
โอ้
อะไรอ่ะ
โอ้
อะไรอ่ะ
ลิงเนี่ยโอ้ไปเยี่ยนก็มีไปเยี่ยนก็มี
เอาไปเยี่ยม
นูว่างูแบบพี่ประจับดี
เด็ดเด็ดเด็ด เดี๋ยวใส่ละต่อป่ะ มาเข้ามานี่
ยัดไว้ดิแต่โคตรเหม็นเลย
โคตรเหม็นเลย
เยดายอ่ะมันมาของเรา
ใส่โครงไก่ไว้ครับ ได้ปลาหลายอยู่ได้ปลาหลายอยู่ เดี๋ยวนะ มา
หืม
รถบรรทุกตัวลวงว่ะ
เบิร์ดกินมาได้พอพี่ใจเบิร์ด แม่เจ้า
เก็บลูกปลาตรงนั้นนะตอน
เนี่ยก่อจอมได้ปลาดุกไซส์นี้ร้อนๆหน่อย
เนี่ย โอ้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 มันออกไปครับพอดี
หัวกะ
ออกหูนี่ออกหูนี่ โอ้ปลาบูเส้นใหญ่เหมือนกันเลย
เออจ้า ต้องว่าได้งูอ่ะ
ออกพรุ่งนี้ได้อ่ะ
เออมันออกนี่ตะกี้นี่
งูเลย
งู
ตะกี้เขาแอบแล้ว
ปลาไหลปลาไหล
เหมือนงูเลยเนาะไม่เก็บเนาะ
เออ
คือใช้ไม่ได้เลยโห
นี่ครับนี่ได้เยอะอยู่เด้อ
มันให้ใกล้ๆนี่ นี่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 
หมดไปหน่อยได้
โอ้ไปเยี่ยนตัวเลยนะ
หมดไปแต่
เนี่ยอยากกระปู
เออแสงมันไป
นี่เลย
เนาะเนาะ
ใจจกปลาหลิมใหญ่นะ
โอ้โหดูปลาดุก
หนูโซ่หน่อยหน้ากล้องหน่อย โอเค
ที่จอมเบสนี่ปลาดุกไซส์ใหญ่นะที่ได้กันนะเจไซส์ตัวน้อยตัวน้อยก็มีตัวไม้บักเสือ
เดี๋ยวไปใส่ต่ออยู่อ่ะ ใส่แล้วไหมบอก
ใส่แล้วฮะ
เออ โอ้โห ได้หลายตัวอยู่ครับ โอ้โหเยี่ยมเยี่ยม ใกล้ครับเนี่ย เดี๋ยวใส่แหมรอบครับ
เอาให้พอเลย ให้พอเลยเด้อ
นี่
ปูแสมละ
ได้ปูแล้วแน่นอนเนี่ย
ย้ายไปตอนไหน
ปูทางตะกี้ไม่ไหนเหรอ
ปูหางตาไปไหนวะ
ไกลเนาะ
นั่น ปลาบู ปลาบู
สอง
ปลาบู โอ้ โห มักปลาบูจีเนี่ย
กินได้ไปบางคนยากกินได้นะเนี่ย ปลาบูเนี่ย
เข้มแจมตัวก่อน
แปดโต โอ้ย
ออกก่อน ก่อนล่าง
ห้า
ก็มันออกที่นั่นน่ะแก
โอ้โห จุกเลยอะ
หกละอะ
มีปูห้าตัว ปูสองตัวเนาะ
เจ็ด
เจ็ด
แง่ว
แปดตัว ได้ปลาบูแปดตัว นี่ครับ หลังจากใส่ได้ 2 วัน ได้ปลาบูมาแปดตัว รอบนี้ เดี๋ยวเที่ยวหน้าดูกัน วันนี้จะมากู้ไอ่โง่ครับ ใส่ได้ 3 วันละ วันก่อนใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ วันนี้ย้ายไปใส่ตรงปุ้นอะ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเบิร์ดจะลงไปกู้ละ เดี๋ยวรอดูอะ สักลายเดี๋ยวตัวเลยครับ โอ้โห น้ำลึกมาก โดดไปเลยอะคิงอะ
ไปเกือบแล้วเหรอ
เออเนาะ ลืมไป โอ้ย น้ำแห้งว่ะเนาะ วันนั้นน้ำนักกว่านี้เหรอ เดี๋ยววันนี้ลวดเอาขึ้นเลยครับ โอ้โห นี่เข้าแน่นอนนะ มีอยู่ครับ มีอยู่ เดี๋ยวรอขึ้นก่อน
มาเนอะ มาเนอะ
มา ลงมา
ไม้นี่ไปก่อน
นี่ ปรากฏปลาตายละ 3 วันแล้วนี่ เออ ปลาบ่กินมันละ โอ้ ปรากฏมันตุ้ยขนาด ไป ไปที่เป่งๆ บอก ไป
อันนั้นเป๋นมาตาย ตายแล้ว
อันนี้ตายละ
โอ้โห อันนี้มันดิ้น
ปลาลาด นี่ ผลงานยกจากใส่ได้ 3 วันนะนี่ มีปลากดตัวใหญ่สองตัว ปลาบู่หลายตัวเยอะ ปลาดุกตัว ปลาลาดก็ได้อะ อันรอบที่ ได้ปูเยอะเลยนะครับนี่ ได้ปูเยอะอยู่ โอเคครับ